เวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีวันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังพระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว อำเภอเมืองจังหวัดปัตตานี ในการนี้ทรงวางพานพุ่มดอกไม้ ทรงวางพวงมาลัย และทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย ถวายราชสักการะ พระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โอกาสนี้ทรงเยี่ยมราษฎรจากจังหวัดปัตตานีและจังหวัดใกล้เคียงที่มารอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จอย่างเนืองแน่นบริเวณด้านหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทั้งสองพระองค์ทรงแย้มพระสวนทรงโบกพระหัตถ์ให้กับราษฎรทุกคนโดยราษฎรต่างเปล่งเสียงถวายพระพรทรงพระเจริญอย่างกึกก้องด้วยความปลาบปลื้มปิติที่ทั้งสองพระองค์เสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่จังหวัดปัตตานีในครั้งนี้ซึ่งเป็นที่ประจักษ์ว่าทรงเป็นเอกอัครศาสนูปถัมภกด้วยทรงให้ความสำคัญในการทำนุบำรุงและสืบสานทุกศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองสืบไปซึ่งราษฎรต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นที่ได้ชื่นชมพระบารมีและเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จอย่างใกล้ชิด พร้อมกันนี้ราษฎรที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ของภาคใต้ด้วย เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินจากจังหวัดปัตตานีถึงยังท่าอากาศยานหาดใหญ่อำเภอคลองหอยโข่งจังหวัดสงขลา โอกาสนี้ประทับรถไฟฟ้าพระที่นั่งส่งเยี่ยมประชาชนชาวจังหวัดสงขลาและจากจังหวัดใกล้เคียงที่ไปเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทส่งเสด็จซึ่งเป็นครั้งแรกที่ชาวจังหวัดสงขลามีโอกาสได้ชื่นชมพระบารมีอย่างใกล้ชิดนอกจากนี้ยังมีศิลปินจากชมรมโนราจังหวัดสงขลาแต่งกายงดงามไปเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จด้วยความจงรักภักดี จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงขึ้นแท่นรับการถวายความเคารพจากกองทหารเกียรติยศก่อนประทับเครื่องบินพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินกลับกรุงเทพมหานครอันเป็นการเสร็จสิ้นพระราชกรณียกิจในการเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานรางวัลการทดสอบการอัญเชิญพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานระดับภาคใต้และระดับประเทศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ มัสยิดกลางจังหวัดปัตตานีกับพระราชทานโล่เกียรติคุณและเงินรางวัลแก่คณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดและอิหม่ามที่มีผลงานการปฏิบัติงานดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และพระราชทานรางวัลแก่ผู้แทนโรงเรียนผู้บริหารโรงเรียนครูและนักเรียนโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลามภาคใต้ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ณ ที่ทำการองค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานี